ดีครับผมมื้อนี้พบกับช่องชีวิตแบบคนอีสานนะครับมื้อนี้ก็พามา ยามเงียบเพื่อเก่า นะครับเนาะ ครับผม มาเบิ้งครับผม <coughs> หลังแรกของเขา นะครับเนาะ ว่าสิได้บ่ได้หมานบ่หมานครับผม หลังแรกของเขา ใบไม้เปิดบักไกลครับผม เห็นว่าบ่น่าสิ เข้าดอกครับ นี่ครับผม อยู่ใกล้ๆครับ อันนี้มือนี่มาสวยเลยครับเจ็ดโมงเหรอ ผมแต่มายามครับผมคือมือมาแต่ ตีห้านะครับเนาะ หลังนี้ก็เพราะเขาท่าอีกแล้วผมมา เงียบมิดอิมซิมมือนี่ อ๋อมีอยู่ครับ กบน้อย กบน้อย นะครับเนาะอ๋อ นี่ครับผม กบน้อยเพราะใส่ใส่ปนครับผม รุ่นปน ตัวน้อยๆครับผมกินปลาเข็งกับอะไรนะครับเนาะ ครับ เฮ้ยกบน้อยครับผม มานครับท่านนี่มานปานไหนดอก เบิ่งหลังต่อไปครับ หลังต่อไปนี่ก็ที่เป็น อยู่พ้นนี่สิครับนี่ พ้นบักหัวขานี่ครับ ถ้าสิหมานบ่หมานนี่ได้บ่ได้ครับผม มาลุ้นเบิ่งน้ำกันครับ เพราะว่า มื้อนี้ก็ เปลี่ยนหมายนะครับเนาะจากหนองสาเป็น ไฮ่นาแล้วครับบาดนี้เป็น นั่นแล้วเป็นกลางไฮ่นาแล้วครับเนาะ ผมว่ามันต้องได้ครับมื้อนี้สักสามตัวสี่ตัว เป็นได ที่เขาท่าปะครับผม ลุ้นเบิ่งน้ำกัน นะครับเนาะ เอา เป็นไดเนาะบาดเนี่ย เฮ้ย มิดอิมซิมแท้ เฮ้ย ว่าเขาอีกแล้วครับผม มื้อนี้เป็นสีบ่อยากมานปานไหนครับบ่เข้าแล้วครับ ครับผม เบื้องหลังต่อไปครับ อยู่เลาะๆกันนี่แหละครับผม ใส่ไว้นะครับเนาะ จักสิได้บ่ได้ครับผม โอ้ได้ตัวเดียวกับบ่ไหวเด้ครับมื้อนี้ ตัวน้อยๆนึง ตัวใหญ่กับไข่บา อันนี้ก็ เดี๋ยวไปมิดอิมซิมเมื่อเอาอยู่ครับนี่ คือบ่บุ บ่คือดอกนานบ่คืออีหลีโอ้คืออยู่ นี่ตัวน้อยๆเนี่ย ตัวน้อยๆนึง ครับผมกบให้นะครับผม
กินปลาเค็งขวัญก็บ่ได้
กินปลาเข็งกับบ่ได้ครับ เนี่ย ซ้ำเขียดโม่นี่ โอ้ ไปครับบ่เป็นหยังครับ
พลาด
ครับผมเบื้องหลังต่อไปครับ อยู่พ้นหมื่นๆนี่ครับผม จักสิได้บ่ได้เนาะครับเนาะมื้อนี้ เป็นสีบ่อยากมันมาไหน แดดก็เริ่มร้อนแล้วครับผมโอ้ มาสวยนะครับมื้อนี้ โอ้ยเนาะ คันบ่ได้นี่ก็แย่อยู่เด้ครับผม พอได้กินเช้า กินสวยนะครับเนาะ ได้หลายกินเที่ยงน้ำครับผม เอาเบิ่งน้ำกันครับ มืดๆนี่เป็นตะเขาอยู่ดอกผมว่า เอา ครับผมเห็นล่ะ ว่ามันเห็นหนังนี่กับเห็นเนี่ยบ่ได้เห็นกบเด้ เว้ยเป่าแปนเลยครับผม มีติมซิมเลย แม่งบาทนี่ ขนาดมองฝากผมหวังกับบ่ได้ครับผม มาครับผม เบื้องหลังนี้ครับ โอ้ยบ่ได้อีกแล้ว มิดอิมซิมอยู่นี่ นั่น เอาได้อยู่ได้อยู่
ได้จังได
ได้อยู่ กบน้อย อีกแล้วรุ่น
กินปลาเข็งบ่ได้
รุ่นเขียดอีโม เฮ้ยเนาะ ทำนี่กับมาเขาอยู่ครับผม ครับผมรวบรวมผลงานแหละครับมื้อนี้ก็ได้กบ สามตัวน้อยๆครับผม ครับฝากเป็นกำลังใจครับช่องชีวิตแบบคนอีสานนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ